ครับก็สวัสดีครับ วันนี้ก็ ก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณบริษัทEM แห่งประเทศไทยนะครับที่ได้กรุณา โทรติดต่อมานะครับ แล้วก็ได้พูดคุยกันแล้วสนับสนุนเต็มที่นะครับบริษัท EM แห่งประเทศไทยเนี่ยบริษัท สนับสนุนเต็มที่นะในการช่วยเหลือผู้คน ให้ผมเนี่ย สนับสนุนให้ผมเนี่ยทำคลิป ต่อไปนะครับแล้วก็คลิปที่ผ่านมาที่ทำออกมาแล้วได้ถูกส่งไปยัง บริษัท EM สำนักงานใหญ่ประเทศญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็กำลังรอคลิปเพิ่มเพื่อไปแปลภาษาแชร์ไปช่วยเหลือผู้คนทั่วโลกนะครับ แต่นี้วันนี้จะมาพูดถึงนะครับว่า EM เนี่ยคืออะไรนะครับ EM ก็คือจุลินทรีย์ ที่นะครับที่มีประสิทธิภาพซึ่งนะมีอยู่ในธรรมชาติทุกวันนี้ที่เราหายใจเอาอากาศอันบริสุทธิ์เข้าไปเนี่ย เขาจะแฝงตัวยามตามพื้นดินตามต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยคือ เป็นหนึ่งในกระบวนการสำคัญที่ผลิตออกซิเจนอัน บริสุทธิ์มาให้เราทุกคนทุกชีวิตทั่วโลกเนี่ย ได้หายใจเข้าไปได้มีอากาศบริสุทธิ์หายใจเข้าไป เพราะฉะนั้นดร.ฮิงะเนี่ยไปค้นคว้ารวมตัวทุกชนิดมาแล้วก็มาใส่ใน บรรจุภัณฑ์ ใน EM ตัวนี้นะครับ แล้วก็ จะขอเคลียร์นะครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลเกาะจันทร์นะครับที่เคยได้ ได้มีโอกาสได้เป็นผู้ป่วยรักษา อย่างน้อยไม่ได้รักษาก็คือเจาะเลือดตรวจให้นะครับตรวจรับรองผลให้ซึ่ง ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ในชั่วโมงนั้นน่ะผมอาจจะโกรธเคืองที่ไม่ได้รักษาผมแต่นะครับ ถ้าวันนั้นรักษาผมคงไม่ได้รอดมาเท่าทุกวันนี้ไม่รอดแน่นอนครับเพราะว่าทุกวันเนี่ยขนาด รู้กันทั่ว รักษากันทั่ว มีตายส่วนมากครับรอดน้อยรอดมาก็ไม่สมบูรณ์ ซึ่งตรงนั้นต้องขอขอบคุณโรงพยาบาลอีกครั้งนะครับ แล้วก็ ต้องขอทำฟาร์มนิดนึงนะครับ ผมเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นคนแรกที่ติดเชื้อไวรัส สายพันธุ์ใหม่ 2019 ของเมืองไทยนะครับของประเทศไทยแล้วไปเข้าตรวจทางโรงพยาบาลแล้ว มีการออกมาแล้วหายด้วยตัวเองซึ่งโรงพยาบาลไม่ได้รับรู้นะครับว่าหายเพราะอะไรผมไม่ได้บอกเพราะฉะนั้น ตามที่เอาไปรายงานนะครับรายงานกันในกระทรวงต่างๆว่า ผู้ที่ติดเชื้อไวรัส สายพันธุ์ใหม่ 2009 แล้วมีภูมิต้านทานหายเองได้เนี่ยไม่เป็นความจริงนะครับขอประกาศตรงนี้นะครับ ว่าเป็นแล้วตายทุกคนนะครับแล้วในทั่วโลกเนี่ย ผมดูแล้วว่า ผมสำรวจดูนะครับยังไม่มีใครที่เจ็บป่วยถึงขั้น 45 องศาเท่ากับ